สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำแข็งอยู่กับ พี จี Phone Channel แล้วก็นี่ค่ะ อยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Moto นั่นก็คือ Moto Z Play ค่ะ ซึ่งจุดเด่นของเขาไม่ได้มาแค่มือถือธรรมดานะคะ เพราะว่านี่ค่ะ มีตัวนี้ด้วยนะคะ ด้านหลังของเครื่องเนี่ยก็จะมีตัว Magnetic ซึ่งจุดเด่นของเจ้า Magnetic นี้นะคะ ก็ทำได้มากกว่าเป็นแค่มือถือเปล่าๆแน่นอน จะเป็นยังไงจะทำอะไรได้บ้างเนี่ยไปดูกันเลยนะคะ สำหรับลักษณะทางกายภาพภายนอกของ Moto Z Play นะคะ ตัวนี้ก็ดูเผินๆเนี่ยก็จะหน้าตาคล้ายๆกับตัวรุ่นพี่ของเขาก็คือ Moto Z เนอะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยด้านข้างนะคะก็จะหนากว่านิดนึง แต่ก็แลกมาซึ่งแบตเตอรี่ที่อยู่ได้ยาวนานกว่า เพราะว่าตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่นะคะให้มาถึง สามพันห้าร้อยสิบ มิลลิแอมป์มีเศษสิบมาให้ด้วยนะคะ แต่ว่าเท่าที่น้ำแข็งดูคำรีวิวคำวิจารณ์ของเอ่อต่างประเทศนะคะ เขาก็บอกว่า เป็นแบตเตอรี่ที่มันไม่ไหล มันไหลน้อยมาก เพราะว่าเป็นเขามีระบบจัดการซอฟต์แวร์ที่ดีอะค่ะ ทำให้มันแบบไม่ได้เปลืองแบตเตอรี่มากนักนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นวัสดุก็ทำมาจากโลหะ มีสแกนนิ้วมือเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับตัว จี โฟร์ Plus เลย ตัวสแกนลายนิ้วมือก็จะเล็กๆประมาณนี้นะคะ ไม่ได้กินพื้นที่ของตัวเครื่อง แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีตัวเทคโนโลยี nano coating นะคะ มาให้รอบๆตัวเครื่องก็คือสามารถกันน้ำหรือละอองน้ำละอองฝนได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่ายังไม่สามารถจุ่มได้อะไรขนาดนั้นนะจ๊ะ จุดเด่นนะคะ นอกจากเอกลักษณ์ของโมโตที่ดูดิเขาออกแบบได้สวยงามเนอะ จุดเด่นเลยนะคะของ Moto Z แล้วก็ Z Play คือเขามีตัวนี้ค่ะ เป็นเป็นแผ่น magnetic นะคะที่อยู่บริเวณด้านหลังแล้วก็ด้านล่างของตัวเครื่องแบบนี้นะคะ ซึ่งไอตัว magnetic นี้เองค่ะ มันจะมีลักษณะเป็นแบบเหมือนแม่เหล็กนะคะ แล้วก็ตรงรูๆตรงนี้มันเอาไว้สำหรับเสียบเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เสริมต่างๆ ซึ่งอุปกรณ์เสริมของตัวนี้นะคะ มีอยู่สี่อย่างนะคะ ก็คือประกอบร่างได้ด้วย Moto Mod ตามภาพตัวอย่างเลยนะคะ Moto Mod จาก เจ บี แอล ค่ะ มันจะเป็น เจ บี แอล Speaker ที่ทำให้เราฟังเพลงได้เพราะขึ้นชัดขึ้นนะคะ ฟังได้ละเอียดหลากหลายย่านเสียง แล้วก็อย่างที่ว่าเนอะคือเอา เจ บี แอล มารวมร่างแล้วก็แน่นอนว่าการฟังเพลงเนี่ยจะต้องเต็มอรรถรสแน่นอนนะคะ และปัญหาการใช้แบตเตอรี่ไม่เพียงพอก็จะหมดไป คุณไม่ต้องถอดแบตเตอรี่ออกมาเพราะมันถอดไม่ได้ถูกไหม แต่ว่าคุณก็ไม่ต้องพก power bank อันใหญ่โต แล้วก็ต้องคอยพกสายชาร์จให้ยุ่งยากค่ะ เพราะตัวนี้นะคะ ไอตัวนี้แหละ magnetic เนี่ยแหละนะคะ สามารถที่จะเสียบกับอุปกรณ์เสริมที่มีชื่อว่า Powerhouse ค่ะ Powerhouse เนี่ยก็เป็นเหมือน power bank ที่เอามาเสียบกับตัว magnetic นี้ปุ๊บนะคะ ประกอบปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็น power bank ชาร์จไปในตัวได้เลยนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือตัว projector เขาบอกว่าเอาตัว projector เนี่ยมาเสียบอันนี้นะคะ แล้วเราก็เปิดหนังหรือเปิดคลิปอะไรต่างๆ ก็ได้แล้วเราก็เนี่ยสมมตินี่นะแล้วก็ ถือไว้อย่างนี้แล้ว เอาฉายกับกำแพงหรือวัสดุเรียบๆอะไรต่างๆ ก็สามารถใช้เป็นโปรเจคเตอร์ได้เลย หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือน้ำแข็งไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกไหมนะคะ คือมันเป็นอุปกรณ์สำหรับการถ่ายภาพ คือเขาเรียกว่า Hasselblad หรือเปล่า Hasselblad Hasselblad ประมาณนี้นะคะ ไม่แน่ใจจริงๆ คือไอตัว Hasselblad นี้นะคะ เขาบอกว่ามันจะเป็นการช่วยถ่ายรูปที่เหนือโทรศัพท์มือถือยิ่งขึ้นไปอีก เพราะว่ามันสามารถที่จะใส่ประกอบร่างปุ๊บเนี่ย แล้วตรงเนี้ยมันจะเหมือนเราถือกล้อง compact ตัวหนึ่งอยู่เลย เพราะมันจะเป็นเหมือนมีเลนส์แล้วก็สามารถซูมได้ ซึ่งระยะซูมของเขาก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสองร้อยห้าสิบ นะคะ ก็ทำให้การถ่ายภาพซูมต่างๆเนี่ยก็ไม่เสียความละเอียด แล้วก็ไม่ว่าจะถ่ายเลนส์ออกจะวายนิดนึง เพราะว่าด้วยเลนส์ขนาด ยี่สิบห้า มอมออะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถถ่ายได้นะคะ ตัวนี้ก็ถือว่านอกจากคุณจะใช้โทรศัพท์ตัวนี้ได้แล้ว ถ้าอยากได้ภาพได้เสียงได้โปรเจคเตอร์ได้แบตเตอรี่แบบ power bank power house ของเขาเนี่ยก็สามารถทำงานร่วมกันได้ด้วยอ๋อแล้วก็ใครที่ชอบเซลฟี่ย้อนแบบนี้ หรือว่าใครที่ชอบบางทีเราไม่ได้พกกระจกนะคะ ก็หยิบขึ้นมาส่องแบบนี้ได้เลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันมีลักษณะเหมือนกระจกเงานะคะ เวลาส่องเนี่ยคือจะเห็นหน้าเห็นสีอะไรต่างๆอ่ะเหมือนเราส่องกระจกเลยนะคะ ก็ถือว่าสะดวกแล้วมันก็สวยงามมากๆด้วยนะคะสำหรับฮาร์ดแวร์นะคะ ตัวนี้ก็จะได้แรมมา สาม กิก รอม สามสิบสอง กิกนะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ด้วย Memory Card ภายนอก ถ้าขายที่ใช้ไม่พอ สามสิบสอง กิกเนอะ แล้วก็ได้ชิปเซ็ตนะคะของ Snapdragon หกสองห้า มา ซึ่งเขาบอกว่า หกสองห้า เนี่ยเป็นชิปเซ็ตล่าสุดสำหรับตระกูล หก ขึ้นต้นด้วย หก ของ Snapdragon แล้วก็ตัวนี้เนี่ยประหยัดพลังงานมากทีเดียวนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Type C แล้วนะจ๊ะ นี่เลยตัวนี้นะคะก็ทำให้เราใช้งานเวลาเสียบไม่ต้องกลับหน้ากลับหลังดูว่าจะเสียบผิดเสียบถูกหรือเปล่านะคะ แล้วก็รองรับการชาร์จไวซึ่ง Moto เขาใช้ชื่อว่า Turbo Charge นะคะ เขาบอกว่าสามารถชาร์จ สิบห้า นาทีเนี่ยใช้งานต่อได้สูงสุดถึง เก้า ชั่วโมงสำหรับหน้าตานะคะ การใช้งานภายในเนี่ยมาดูกันดีกว่าเนอะตัวนี้นะคะ Moto Z Play เนี่ยเขาก็มีแอป widget มาให้ด้วยเนอะก็คือว่าเนี่ยจะมีสามหน้านะคะ สามารถเลื่อนได้แบบนี้ แล้วก็ถ้าเราแตะเข้ามาดูเนี่ย มันจะเป็น pure Android เลยสาย pure ต้องชอบใครที่ไม่ชอบอะไรที่มันแบบมีแอปกับตัวเครื่องมาให้เยอะๆอยู่แล้ว ตัวนี้ก็ตอบโจทย์คุณเลยนะ ดูสิก็มีประมาณนี้ แต่ว่าขอออกตัวก่อนนิดนึงนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องทดสอบเป็นเครื่อง test นะ อาจจะมีบางแอปนะคะ ที่ไม่เหมือนกับเครื่องที่จำหน่ายจริงๆนะคะ ก็บอกไปก่อนตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็อ่ะน้ำแข็งจะลองให้ดูว่านี่เพียงแค่เราเนี่ยขยับนิดนึงนะคะ หรือว่าอาจจะแบบเขย่าอืมนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะขึ้น Moto Display ขึ้นมานะคะ จะโชว์ตัวเวลาวันที่นะคะ วันเดือนปี รวมไปถึง notification ในขณะนั้นขึ้นมาให้เราดูเพียงแค่เราขยับนิดนึง สัมผัสโทรศัพท์แค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยก็เป็น ฟังก์ชันที่อยู่ในตัวนี้เลยเข้าไปตั้งค่าในแอปที่ชื่อว่า Moto ได้เลยนะคะ สวัสดีจัมโบ้เขาบอกว่าสามารถตั้งค่าได้ สาม แบบคือการตั้งค่าการทำงานนะคะ ใช้ท่าทางต่างๆ เป็นการทำงานลัดของโทรศัพท์ หรือว่าเป็นเป็น voice นะคะ ออกคำสั่ง พวก Google Now ต่างๆ ได้ตลอดเวลาด้วยคำพูดแม้ว่าเครื่องเนี่ยจะไม่ได้ wake up อยู่ในตอนนั้นนะคะ หรือว่าเนี่ย display ที่บอกไปก็จะดูการแจ้งเตือนดู noti ดูวันที่ได้ทันทีเพียงแค่เราแบบขยับโทรศัพท์นิดหน่อย โอเค เราไปดูกันเลยนะคะ การใช้งานมือเดียวนะคะ บ่อยครั้งที่เราต้องการใช้งานมือเดียวอีกมือนึงไม่ว่างถือของโหนรถอะไรต่างๆอยู่นะคะ ก็เพียงแค่เข้ามาตั้งค่าในนี้นะคะ ว่าเราจะเปิดการใช้งานมือเดียวไหมถ้าเปิดนะคะ ก็จะมีวิธีการเนี่ยเขาจะแสดงวิธีให้ดูอยู่นะคะ นี่มีลองฝึกการเขาบอกว่าให้ใช้นิ้วโป้งแตะไปที่ใต้ปุ่มด้านล่าง แล้วก็เลื่อนลูดขึ้นนะคะ กวาดขึ้นอ่ะก็จะเป็นการใช้งานหน้าจอ มือเดียวแล้วนะคะอ่ะประมาณนี้นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีการเขย่าสองครั้งเขย่าแบบปึ๊บปึ๊บเพื่อเป็นไฟฉายนะคะ หรือว่าเข้าใกล้ Moto Display เขาบอกว่านี่ ถ้าเราแบบแค่เข้าใกล้นิดนึงอะตัวเซ็นเซอร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะจับแล้วก็จะตรวจจับการสัมผัสการหยิบอุปกรณ์ของเราตัว Moto Display ก็จะตื่นขึ้นมาโชว์ noti นะคะ ก็จะมีการพลิกวางห้ามรบกวนการยกขึ้นเพื่อเสียงจะเข้าก็จะหยุดทันทีที่เรายกโทรศัพท์เป็นต้นนะคะ ถ้าใครชอบฟังก์ชันไหนไม่ชอบฟังก์ชันไหนเข้ามาเลือกปิดได้ทีละอย่างทีละอันได้เลยนะคะ การใช้งานเสียงก็เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ค่ะ Voice นะคะ ก็คือเราจะเข้ามาตั้งค่าได้นะคะ โดยที่เนี่ยมันจะให้เราอยู่ในที่ที่เงียบๆ ไม่เปิดแอร์ ไม่เปิดพัดลมอะไรก็ตาม แล้วก็ตั้งค่าเสียงเราอยากจะพูดอะไรก็ได้นะคะ ไม่ว่าเครื่องนะจะ wake up อยู่หรือว่าเครื่องจะ sleep อยู่ สมมติเราพูดคำว่า hello Moto อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคำว่าโอเค ขึ้นมานะคะ เครื่องมันก็จะรับคำสั่งใช้งานที่เราต้องการอย่างเช่นว่าให้โทรไปหา darling หรือว่าให้ตั้งนาฬิกาปลุกตอนหกโมงเช้าเครื่องก็จะทำงานได้โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องกด โทรศัพท์เลยคือใช้แค่เสียงเท่านั้นนะคะ ก็คือจะเป็นการใช้งานอารมณ์คล้ายๆกับ Google Now นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้ Display ก็อย่างที่น้ำแข็งแจ้งไปที่เราแบบขยับขึ้นมานิดนึง มันก็จะโชว์ Display ให้เราเห็นว่าเวลาอะไรวันที่เท่าไหร่ หรือว่ามี notification อะไรเตือนมาบ้าง ถ้าไม่ต้องการเนี่ยอยากให้มันประหยัดแบตเตอรี่ก็ปิดมันซะแค่นั้นเองนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่น้ำแข็งจะไม่พูดถึงไม่ได้ เพราะว่าคนไทยชอบและน้ำแข็งก็ชอบมากนั่นคือเรื่องกล้องนั่นเองค่ะสำหรับ Moto Z Play นะคะ กล้องหน้าของเขาเนี่ย ห้า ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องหลังนะ สิบหก ล้านพิกเซลจ้า โดยที่กล้องหน้าเนี่ยจะมีกล้องที่เขาบอกว่าเป็น wide selfie สามารถเซลฟี่ได้แบบในมุมกว้างนะคะ เห็นไหมก็ก็กว้างอยู่นะ เห็นเห็นไหมเอ่ย แล้วมันสวยเพราะว่ามันเนียน อันนี้คือเปิด อ๋อ อันนี้คือเปิด Beauty อยู่โหมด Beauty เนี่ยเป็นโหมดจะเลือกได้ สาม แบบก็คือจะปิดไปเลย นี่คือปิดนะคะ คุณผู้ชมดูคือนี่คือปิด แต่มันก็ยัง อุ้ยน่ากลัว แต่มันก็ยังดูแบบขาวเนียนใสอยู่ แต่ว่าถ้าเราจะเปิดแบบ auto นะ อันนี้คือเปิด auto ก็จะเป็นรูปหน้าผู้หญิงตรงนี้นะคะ มันก็จะแบบประมวลให้เราว่าคุณจะต้องแบบเติมอะไรตรงไหนให้มันสวย แต่ว่าถ้าคุณอยากจะเลือกว่าเฮ้ยฉันอยากจะสวยน้อยกว่านี้ให้ภาพมันเนียนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลือกด้วยตัวเองก็ได้ว่าจะไปสูงสุดที่ระดับไหน ซึ่งก็จะมีทั้งหมด เจ็ด ระดับด้วยกันนะคะ จะเนียนมากเนียนน้อยยังไงก็เลือกตรงนี้ได้เลย โดยที่การใช้โหมด Beauty ตัวนี้นะคะ ก็จะเลือกได้แค่ว่าจะใช้เป็นแบบจะปิด หรือจะเปิด auto หรือจะตั้งค่า Manual Beauty ด้วยตัวเองนะ แต่ว่าอาจจะยังเลือกไม่ได้ว่าต้องการให้ตาโตแค่ไหน ต้องการให้ปากสีอะไร blush on สีอะไร อาจจะยังเลือกไม่ได้นะคะ แต่ว่ากล้องที่ให้มาเนี่ย กล้องหน้า ห้า ล้าน แต่ว่าเขาก็ชัดแล้วก็ใสใสเนียนเลยนะ ใสเนียนเลยนะคะ โดยที่อ่ามาดูกันนะคะ การใช้งานเนี่ย โหมดต่างๆของตัวเมนูกล้องนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะแต่ตัวนี้ก็จะเป็นการกลับกล้องหน้ากล้องหลังเนอะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีเลือกระหว่างถ่ายรูปปกตินะคะ ถ่ายวิดีโอ ถ่ายแบบ slow motion หรือว่าจะถ่ายแบบโหมดอาชีพก็คือโหมดมืออาชีพคือโหมด manual นั่นเอง โดยที่โหมด manual เนี่ยก็สามารถตั้งค่าได้ตามนี้ก็คือจะมีตั้งแบบ white balance นะคะ อยากได้แสงอมฟ้าอมเหลืองแบบไหนก็ตั้งได้ หรือจะตั้ง auto ให้กล้องเนี่ยประมวลผลให้ก็ได้ แล้วก็อันนี้จะเป็นตาเป็นการตั้ง speed shutter จะเป็นตากั้งแหละเป็นการตั้ง speed shutter นะคะ การตั้ง ไอ เอส โอ แล้วก็ด้านล่างสุดจะเป็นการตั้งค่าชดเชยแสงนั่นเองนะคะ ส่วนด้านบนนะคะก็จะมีการตั้ง เอช ดี อาร์ นะคะ เอช ดี อาร์ ก็จะตั้งแบบ auto หรือเปล่า หรือจะเปิดไว้หรือว่าจะปิดก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ตั้งค่า flash นะคะ ตั้งค่าโหมด Beauty บอกไปแล้ว แล้วก็นี่ถ้าอยากจะตั้งค่าตั้งค่าแบบนับเวลาถอยหลังถ่ายภาพก็ตั้งตรงนี้นะคะ มุมบนขวาก็ตั้งได้สูงสุดถึง สิบ วินาทีนะคะอ่ะทีนี้ไปดูที่กล้องหลังกัน อ่ากล้องหลังนะคะ กล้องหลังตัวนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็มีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Phase Detection นะคะ ซึ่ง Phase Detection ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นเหมือนเป็นตัวช่วยในการโฟกัสนะคะ ช่วย Auto Focus เป็นระดับเดียวกับที่ใช้บนกล้อง ดี เอส แอล อาร์ กล้องใหญ่กล้องมืออาชีพเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเลเซอร์โฟกัสด้วยนะคะ เป็นการโฟกัสแบบที่ใช้การยิงเลเซอร์วัดระยะนั่นเอง ก็ทำให้ได้ภาพที่แม้ว่าจะอยู่ในที่ที่แบบไกลใกล้หรือว่าถ่ายภาพที่แสงไม่ค่อยจะมี หรือว่าภาพที่วัตถุอาจจะเคลื่อนไหวอยู่สั่นไหวนิดนึงก็สามารถถ่ายได้สวยงามเช่นกัน แล้วก็ส่วนโหมดนะคะ ก็ถ้าปัดไปด้านจากซ้ายไปขวาก็จะมีการตั้งค่านี่นะคะ ตั้งค่าของกล้อง ตั้งอัตราส่วนภาพอะไรก็ตั้งตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีการตั้งค่าปิดเปิดปิดเสียงชัตเตอร์ การบันทึกตำแหน่งที่เราถ่ายรูปนะคะ ก็ส่วนกล้องหลังก็จะไม่มีโหมด Beauty ก็ตัดออกไป แต่อย่างอื่นก็ยังคงเดิมอย่างเช่น เอช ดี อาร์ นะคะ แล้วก็ การตั้งค่าแฟลชการตั้งค่านับถอยหลังก็สูงสุด สิบ วิเช่นกันเหมือนกับกล้องหน้าเลยนะคะ แล้วก็ถ้าปัดไปด้านขวาก็จะเป็นการดูภาพที่เราเพิ่งถ่ายไปก็จะรันอยู่ที่ล่าสุด รูปล่าสุดก็เลื่อนเลื่อนลงไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับกล้องถ่ายรูป ทั้งหมดนี้นะคะ Moto Z Play เนี่ยมีค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็ถ้าใครนะคะที่อยากจะลองเล่นเครื่องจริงเนี่ยก็สอบถามมาได้หรือว่าไปที่หน้าร้าน ที จี Phone ได้เลยนะคะ วันนี้น้ำแข็งต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ เราพบกันใหม่ใน ที จี Phone Channel ทางช่อง YouTube เหมือนเดิมนะคะ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นอะไรเนี่ย Request มาได้คุยกันได้หรือว่ายังไงเนี่ยมาพบกันในคลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ